สวัสดีค่ะทุกคน พบกันอีกครั้งกับช่อง BURGUNDY BO นะคะ วันนี้เรามี game มือถือ game หนึ่งที่อยากจะแนะนำให้เพื่อนๆได้ลองเล่นกันดูค่ะ ณ นาทีนี้ game มือถือกระแสแรงภาพสวยสไตล์ญี่ปุ่น คงไม่พ้น Arcana tactics เกมนี้ถ้าใครหวังว่าจะเป็น game ฟาร์มหรือปล่อยวิ่งยาวๆแบบ auto เหมือนหลายๆ game ที่ผ่านมา ก็ถือว่าคิดผิดเลยค่ะ เพราะว่าเกมนี้จะเน้นการสร้างทีมแบบเรียลไทม์ใช่ค่ะ ฟังไม่ผิด เราจะต้องสร้างทีมไปด้วยพร้อมกับสู้กับศัตรูที่อยู่ตรงหน้าเราไปด้วย ซึ่งรูปแบบของตัวละครเนี่ยมีเป็นร้อยๆอาชีพแตกต่างกันทำให้การสร้างทีมไม่ซ้ำซากจำเจน่าเบื่อ เพลินสุดๆไปเลยค่ะ ซึ่งเราจะได้ตัวสุ่มจาก1ดาว แล้วเราก็จะผสมไปเรื่อยๆ จนสูงสุดก็คือ5ดาว และไม่ใช่การผสมจะทำได้ง่ายๆนะคะ ตัวละครที่มีดาวสูงๆ เราจำเป็นที่จะต้องปลดล็อกก่อน ไม่งั้นเราจะใช้ตัวละครตัวนั้นไม่ได้นอกจากจะผสมตัวละครและจัดทีมให้แข็งแกร่งขึ้นแล้ว แต่ละ stage ยังจะมี quest ที่ท้าทายเพื่อของรางวัลที่คุ้มค่าเพิ่มมากขึ้น ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือการปลดล็อกตัวละคร ยิ่งเราเล่นละเอียดมาก สามารถเคลียร์ quest ได้หมด รับรองว่าเราจะผ่านด่านยากๆไปได้ไวแน่ๆเลยค่ะ ในเกมจะมี buff ที่มาในรูปแบบของไพ่ทาโร่ เราสามารถจะเก็บสะสมไพ่ทาโร่และนำมาจัดเข้าทีมให้เหมาะสม ว่าเราจะเน้นทีมไปทางด้านไหน สายอาชีพไหน เราสามารถเลือกเองได้เลยค่ะ ซึ่งจากที่รีวิวมาเบื้องต้นก็จะเห็นได้ว่าการเล่นเกมนี้จะเน้นไปเรื่องการจัดทีมมากกว่าการเปย์หนักเพื่อหาตัวเทพๆมาเข้าทีม เอาละค่ะ ตอนนี้พร้อมรับความท้าทายกันหรือยังคะ งั้นเราไปลองเล่น Arcana Tactics กันเลยเข้าเกมมาก็จะเป็นส่วนของ Tutorial สอนระบบเกมต่างๆ การนำฮีโร่เข้าสนามประลอง การผสมตัวละครในแบบต่างๆ เพื่อให้ได้ทีมที่แข็งแกร่งขึ้น หรืออีกวิธีหนึ่งเราอาจจะเสียเพชรเพื่อ summon ตัวละครแบบสุ่ม และซึ่งนั่นจะเป็นการปลดล็อกตัวละครนั้นๆไปพร้อมกันเลย และเพื่อความแข็งแกร่งที่มากขึ้น ทุกคนอย่าลืมไปอัปเกรดตัวละครแต่ละตัวด้วยนะคะ เป็นยังไงบ้างคะ ทั้งสนุกและท้าทายขนาดนี้ ทุกคนพร้อมไปลองเล่นกันได้หรือยัง สามารถดาวน์โหลดมาเล่นกันได้ฟรีนะคะ ถ้าเล่นแล้วสนุกยังไงอย่าลืมมาบอกกันบ้างนะคะ สำหรับวันนี้ก็คงจบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้ก่อน อย่าลืมมาเล่นกันเยอะๆนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ